ตอนที่ ยี่สิบหก ตลาดนัดชุมชน เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ กับดิฉันอัศลาลัตการัน
และนิดออิตาแลนะคะ จากชุมชนบ้านบุเกะตำบลบางงอยซิแนอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ
คุณผู้ฟังคะ เมื่อตอนที่ผ่านมาเราได้พูดคุยกันไปถึงเรื่องร้านค้าชุมชนที่บ้านบูเก๊ะ ตำบลบางโงยซีแน อำเภอยะหา จังหวัดยะลากันไปแล้วนะคะ ว่าร้านค้าชุมชนที่คนในชุมชนมีส่วนเป็นเจ้าของด้วยเงินลงทุนของตัวเอง เป็นการสร้างรายได้แก่ชุมชนได้อีกทางหนึ่งค่ะ และกิจกรรมหนึ่งนะคะที่ร้านค้าชุมชนมีก็คือทุกๆวันศุกร์จะมีคนจากในชุมชนและชุมชนใกล้เคียงมาขายของต่างๆมากมายค่ะ มีทั้งของกินของใช้นะคะ บริเวณหน้าร้านค้าชุมชนที่เรียกว่าลานตลาดนัดชุมชนค่ะ กานิดอคะตลาดนัดชุมชนถ้าเรามาจากยะลานี่อยู่ตรงเส้นทางสายไหนคะ
ถ้าเรามาจากยะลาก็สายมือที่จะไปยะหานะคะ จุดตรงนั้นก็สามกิโลถึงยะหาค่ะ
ก่อนถึงตัวอำเภอยะหาสามกิโลนะคะ
ก็ ตัวอำเภอยะหาสามกิโลค่ะ
ค่ะกานิดอคะแล้วจุดเริ่มต้นของการมีตลาดนัดชุมชนนี่มีที่มายังไงคะ
เราก็มีร้านค้าชุมชนนะคะตอนนั้นเงียบอยู่นะคะพวกเราก็มีการวางแผน เมื่อก่อนนี่ตลาดนัดนั่นคือเปิดมาสองวันค่ะสองวันคือวันวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะคะตรงนี้พอวันอังคารนะไปไม่รอบค่ะ แล้วก็ตัดสินใจเลือกมาวันศุกร์ค่ะวันศุกร์จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะก็ทุกวันศุกร์จะมีตลาดนัดชุมชนนะคะกานิดอคะเอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะ
เราไปพูดคุยกับผู้ที่กำลังขายของกันก่อนดีกว่าไหมคะว่าที่เขามาขายของที่เนี่ยดีอย่างไร ขายได้กำไรมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้นะคะ คุณโซรยาจามจุรี หัวหน้าโครงการวิจัยของเราก็ไปพูดคุยอยู่กับแม่ค้าขายข้าวยำแล้วค่ะกานิดอคะเดี๋ยวอัศลาก็จะไปพูดคุยกับน้องที่ขายชาชักนะคะ
อืมวันนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์แม่ค้าที่ขายผัก
เชิญคุณผู้ฟังไปฟังเสียงบรรยากาศที่ตลาดนัดชุมชนกันค่ะ
แล้ววันนี้มาขายอะไรในตลาดฮะ
ก็ข้าวยำและคละเซด้วยสองอย่าง
ทั้งข้าวยำลาแซนี้เราทำเอง
ทำเองค่ะ
ขายได้ดีไหมฮะ
ขายได้เหมือนกัน
วันหนึ่งเนี่ยได้ประมาณเท่าไหร่แล้วก็กำไรที่ได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่
ได้แค่พันกว่าบาทแต่ว่ากำไรก็แค่ห้าร้อยหกร้อยก็ได้นะคือว่าผักก็ ซื้อมั่งปลูกเองมั่งแล้วก็มะพร้าวข้อของตัวเอง
รายได้ของเราเนี่ยเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้นะคะก่อนที่จะเกิดสถานการณ์นี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะรายได้ลดลงเยอะไหม
ลดลงอ่ะ
เดิมก่อนเกิดสถานการณ์เนี่ยรายได้สักประมาณเท่าไหร่ต่อวัน
ได้ค่ะก็เกือบ สองพัน บางทีก็ สองพัน กว่าพอดีเราขายได้เยอะไงคนก็ออกมาเยอะ
คุณผู้ฟังคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ตลาดนัดชุมชนที่บ้านบางโงยซีแนนะคะอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะมาสัมภาษณ์ตรงนี้เยาวชนกำลังทำชาชักอยู่ค่ะน้องชื่ออะไรคะ
ผมชื่ออาริสมะซอครับ
ค่ะทำชาชักมานานแล้วแค่คะ
ไม่นานหรอกครับไม่ถึงปีประมาณหกเดือนครับ
ค่ะไม่ทราบว่ากลุ่มไหนคะเป็นคนสอนน้องทำชาชักอะค่ะ
เข้าชาชักผู้ว่าเดผู้ว่าธีระผมเป็นตัวแทนของอำเภอยะหาครับ
อ๋อไปเรียนทำชาชักนะคะอ๋อตอนผู้ว่าเดย์เป็นผู้ว่าอยู่นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะเยาวชนในชุมชนนี้ไปเรียนกันเยอะไหมคะ
ตัวแทนของอำเภออำเภอละสองคนครับจังหวัดยะลาอย่างเดียวครับ
ค่ะแสดงว่าพอน้องไปเรียนมาก็กลับมาประกอบอาชีพนี้เลยเหรอคะ
ประกอบอาชีพเลยครับอบรมนี้ใช้ได้ครับใช้ได้
เหรอคะใช้ทุนเยอะไหมคะในการทำอะค่ะ
ไม่เยอะนะครับไม่เยอะใช้พอพันกว่าๆเองครับ
เหรอคะแล้วทางรัฐออกทุนให้ก่อนไหมคะ
ไม่ครับผมลงทุนเองครับ
อ๋อค่ะน้องมาขายที่นี่ทุกวันศุกร์เหรอคะ
ทุกวันศุกร์ครับ
รายได้ดีไหมคะ
ดีมากครับบางวชิเนนี่ลงทุนประมาณแค่ห้าร้อยกว่าบาทเองแต่ขายได้พันกว่าครับ
เหรอคะแล้วถ้าไม่มีวันนัดที่นี่น้องไปขายที่ไหนบ้างคะ
ขายตามงานครับขายตลาดนัด
ตอนนี้ยังเรียนหนังสืออยู่หรือเปล่า
ไม่เลยครับ
นะคะจบชั้นอะไรเอ่ย
จบแค่ป หกแล้วก็ไม่ได้เรียนนะ
เหรอคะแล้วไม่คิดจะเรียนต่อเหรอคะก็ขายไปเรียนได้นี่คะ
ผมจบป หกแล้วก็ไปต่อที่ปน
แล้วจบชั้นไหนปอนอ
ต่อ ปนประมาณชั้นสามเอง
เหรอคะแล้วมีพี่น้องกี่คนคะ
พี่น้องมีสี่คนครับตอนนี้อยู่สามคนพ่อกับแม่แล้วก็น้องสาวอีกคนนึงก็อยู่มาเลหมดเลย
อ๋อไปทำอะไรที่มาเลคะ
ไปทำงานเหมือนกันครับ
แล้วนี้อยู่ที่บ้านกันสามคนนี้เหรอคะน้องอายุเท่าไหร่กันบ้างคะ
อยู่ปหนึ่งหนึ่งคนแล้วก็อยู่ปสามหนึ่งคน
อ๋อนี่น้องฮาเลสดูแลน้องสองคนเหรอคะที่บ้านแล้วพ่อกับแม่ส่งเงินมาให้ไหมคะแต่ละเดือน
ไม่ครับผมผมเรียนเองครับ
โอ้ โอ้คุณผู้ฟังคะน่าชื่นชมมากเลยนะคะอายุเท่าไหร่คะน้องฮาเลสเนี่ย
อายุสิบแปดปีครับ
อ๋อพี่อายุสิบแปดนะคะพี่ชายอายุสิบแปดดูแลน้องอายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบสองคนนะคะน่าชื่นชมมากเลยค่ะคุณผู้ฟังคะและทีนี้น้องคิดว่าอยากจะขยายกิจการอันนี้อีกต่อไปไหมคะ
น่าจะขยายคิดว่าอีกไม่นานก็จะเปิดร้านที่ยะลาครับ
แถวไหนคะ
แถวประมาณตลาดเก่าครับ
อืมตลาดเก่าแล้วมีเงินลงทุนไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับ
เหรอคะ
เก็บเงินก่อนตอนนี้
อืมแล้วคิดว่าต้องใช้เงินลงทุนเท่าไหร่คะ
ก็เก็บเงินประมาณสี่หมื่นห้าหมื่นเองครับ
ตอนนี้เก็บได้เท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ถึงเลยประมาณสองหมื่นสามหมื่นเองครับ
เริ่มมาขายแต่กี่โมงคะนัดนี้ค่ะ
เริ่มมาขายประมาณสามโมงต่ำบ่าย
เลิกกี่โมงคะ
เริ่มประมาณสองทุ่ม
คุณผู้ฟังคะนี่คือตัวอย่างของเยาวชนนะคะที่รู้จักใช้เวลาว่างเกิดประโยชน์นะคะแล้วก็ยังมีหน้าที่ต้องดูแลน้องอีกสองคนนะคะขอบคุณมากค่ะ
ท่านผู้ฟังคะในขณะนี้เราก็อยู่ในตลาดนัดชุมชนของตำบลบางเงยซิเนนะคะเราจะสัมภาษณ์นะคะแม่ค้าที่ขายผัก Kak Joh jual barang ni berapa tahun dah?
Jual tu banyak tahun dah. Dia jual rere bek ni.
Pas barang hok semua ni Kak Joh ambil dana ni.
Beli ate kapung ate.
Pas mana hok Kak Joh sana diri?
Kita nak tanah lah, tak ada wela wang langsung jual mata eh.
Ah.
Kita kita beli hak demo kapung eh. Rak hak kapung mari bek tu lah.
Lepas tu ada gapo tak ni Kak Joh barang semua hok Kak Joh duk jual hok ni ni.
Kacang, timun, terung,
Ha.
gubih,
Ha.
lada,
Ha.
pakci, bawang.
Hasil tu sekali-sekali nak tu Kak Joh boleh nyok anu.
Kalau kita jual habis tu boleh banyak kok sikit. Kalau kita jual tak habis tu kan duk tah modal situ.
Nak tahu kata hasil masuk tu berapa sekali nak.
Tak banyak li. Kok pramang tiga empat ratus tu lah boleh lah kamrai tu.
Oh, tu kamera tiga empat ratus.
Kalau habis.
Hmm.
Kalau kita habis tu tak ada boleh jadi duduk di tun eh. Tun duduk dalam ni belakang.
Masa dulu tu Kak Joh kita jual nak ni ni luah dah. Jadi tu ramai lah orang gitu ni dah kau tak ada เกิดเหตุการณ์แต่
Hmm.
Ha, pas bo เกิดเหตุการณ์แบบนี้ni Kak Joh jual.
Lah ni kan tak ada boleh banyak lah ni. Baik demo takut nak tubik baik ni eh.
Ha.
Jual cepat lima kilo sekarang pun tak habis. Tengok barangnya ni pun kadang-kadang habis, kadang-kadang dak. Nak pergi nak lain pun dah.
Lepas tu Kak Joh duk jual juning tu lo ni bo Kak Joh mai jual jaya juning tu Kak Kak Joh ke hajak anak-anak mari jual juga dah jual gapo te.
Anak dak jual ayam pala kepuk baik tu lah.
Ya ya.
Kodaya tu lucin baik tu.
Pas Kak Joh ba bahasa lah anu ada talak nak dalam cumcun hak kita bek ni eh. Ha, Kak Joh mujo dak jadi ada bek ni ni.
Oh, mujo lah. Jadi tak boleh buat kerja, boleh makan pagi petang baik ni lah, mujo.
Lepas tu dengan masa dulu tu Kak Joh jual dulu tu ngalo ni laku masa mana Kak Joh?
Kau dulu laku. Lah ni tak gerak. Tak gerak gila ni. Tak ya orang-orang tak ada lah ni, dia takut.
Lepas tu Kak Joh jual hari ni ni nampak maju hari ni ni. Sepengah barang ni ni Kak Joh ambil dana hak ni ni.
Hak ni beli hak demo tu sana, orang kapung sana.
Ha.
Puluh kot tengah.
Oh, jadi kata barang ni Kak Joh beli hak orang kampung lah.
Ha, beli hak orang kapung belaka, kita tak ada wela nak pergi kutip mek baik tu tak ada. Jadi boleh kamera sekut dua kot baik tu ya, tak boleh banyak.
Ya. Lepas tu uh, kita nak tanya sekali lagi Kak Joh. Sepengah barang hak lapis ni Kak Joh gimbik tu mahal ke murah gimbik di kedai tu?
Mek tu mahal, jual tu tak ada mahal. Mek tu mahal, kita nak jual mahal, demo tak ada duit, kita kira kok demo eh.
Jual koda-koda laba tiga kok tak apa dah. Saka boleh jual. Pau lobak tu kalau dah buruk tak ada boleh apa. Jual habis sekaligus tak apa. Lima kilo tak ada.
ในขณะนี้เราก็สัมภาษณ์แม่ค้าที่ขายผักนะคะ เขาบอกว่าส่วนใหญ่นะคะผักที่มาตรงนี้ก็เป็นผักของชาวบ้านที่มาส่งให้กับคอริยอนะคะ แล้วก็คอริยอก็มีรายได้ตรงนั้น เขาบอกว่าดีใจมากที่มีตลาดนัดในชุมชนแบบนี้จะได้มีรายได้เพิ่ม
คุณผู้ฟังคะนั่นคือเสียงบรรยากาศจากตลาดนัดชุมชนที่บ้านบูเกะตำบลบะงอยซีแนอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะกานิดอคะเรามาพูดคุยกันต่อนะคะอัศราอยากทราบว่าพอมีตลาดนัดชุมชนอย่างนี้แล้วกานิดอคิดว่าประโยชน์ที่ชุมชนได้รับมีอะไรบ้างคะ
มีมากมายตรงนี้นะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างที่คอลิยอพูดตะกี้ก็มีรายได้เสริมจากที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เพิ่มรายได้ต่อครอบครัว และก็ขยายให้ลูกหลานมาขายตรงนั้น แล้วก็คนอื่นๆนะ สามารถที่จะมาเที่ยวและก็มาซื้อของที่ตลาดนัดของเรานะคะ ตรงนี้ เพราะว่าจุดดีช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าก็ขายที่มัสยิดวันศุกร์นะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมาขายที่ ตลาดนัดของเรา แสดงว่าคนในชุมชนนั้นได้มีโอกาสได้ขายของอย่างมากมายตรงนี้ค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้นะคะก็คือเรื่องราวของตลาดนัดชุมชนแหล่งสร้างงานสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนค่ะสำหรับในตอนต่อไปเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องสถานการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะว่ามีผลต่อการประกอบอาชีพของคนในชุมชนอย่างไรเราจะก้าวข้ามภาวะความยากลำบากนี้ได้อย่างไรติดตามรับฟังให้ได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันอัศรารัตการันและกานิดออิตแตแลนักวิจัยจากชุมชนบ้านบูเกะตำบลบางงอยซีแนอำเภอยะหาจังหวัดยะลาต้องลาไปก่อนค่ะขอความสันติจงมีแด่ทุกท่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้สะท้อนเรื่องราวของชีวิตครอบครัวและชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัยสนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีและสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้